ในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้จะพา ไปคุยกับท่านเจ้าของบ้านนะครับทำไมถึงเลือกใช้บริการของส.แสงทองการช่างครับ
ตรงเนี้ยนะคือจุดขายของบริษัทคุณเหมือนกันตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ย
ยินดีครับ สวัสดีครับผมโบทสาโรจน์ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านชวนชื่นแกรนด์เอกชัยบางบอนหลังนี้เลย หลังนี้นะครับคลิปที่แล้วถ่ายรีวิวหลังคาโรงจอดรถหน้าบ้านนะครับรีวิวว่าหลังคาไวนิลเนี่ยสไตล์โมเดิร์นเขาทำกันยังไงแล้วก็ใช้เสาขนาดใหญ่มากๆเลยคือเสา6x6 นะครับขนาดเหล็ก 6x6 เป็น 6x6 นิ้วซึ่งใหญ่มากและเราก็ไม่เคยทำที่ไหนมาก่อนเป็นยังไงอย่าลืมติดตามคลิปนั้นนะครับและในคลิปนี้นะครับต้องบอกว่าคลิปนี้จะพา ไปคุยกับท่านเจ้าของบ้านนะครับซึ่งงานนี้ต่อเติมเสร็จแล้วประมาณ ส่งงานไปประมาณสัก1สัปดาห์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับแล้วก็ทาง project planner แล้วก็โฟร์แมนก็บอกว่า คุณโบ๊ทอย่าลืมไปถ่ายหลังนี้นะครับเพราะว่าหลังนี้นี่น่าสนใจจริงๆนะครับด้วยที่บอกว่าตอนต้นหลังคาหน้าบ้านอะไรพวกนี้ครับก็มีการทำการเพิ่มสเปคนะครับแล้วก็รวมถึงห้องครัวในคลิปนี้ด้วยที่ว่าเราจะเปลี่ยนจากเหล็ก 3x3 เป็น 4x4 ว่าเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียยังไงแล้วก็เพิ่มค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ยังไงลองคุยกับเจ้าของบ้านคลิปนี้ดูได้เลยนะครับตามผมมาครับเชิญครับตอนนี้ก็อยู่กับพี่เจ้าของบ้านนะครับสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตถือไมค์ให้นะครับชื่อคุณอะไรครับ
ครับผมบัณฑิตสมส่วนครับ
ครับผมเป็นพี่เจ้าของบ้านหลังนี้เนาะ
ครับผม
ครับผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับก็เสร็จมาได้ก็ร่วมอาทิตย์แล้วฮะ
ร่วมอาทิตย์แล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ยัง ไม่ได้ เรียบร้อยดีเท่าไหร่ก็เก็บฝาเช็ดถูนิดหน่อย
อ๋อครับผม
ครับ ครับ
ก็เวลาตอนระหว่างทำก็มีฝุ่นมีอะไรพวกนี้เนาะ
ฮะธรรมดาฮะนี่ธรรมดาครับ
ครับผม ครับผมผมอยากจะถามตอนแรกเลยว่าทำไมถึงเลือกใช้บริการของส.แสงทองการช่างครับ
คือด้วยความ เชื่อมั่นมากมากกว่าฮะความเชื่อมั่นในชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ย คือ จากประสบการณ์ที่ผม เคยสัมผัสมาเกี่ยวกับเรื่องการก่อสร้างอะพวกนี้นะฮะ
ครับ
ส่วนมากจะมีปัญหาเรื่องช่าง
เรื่องช่าง
ทิ้งงานมั่งอะไรมั่งพวกนี้ไม่รับผิดชอบอะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับ
เราก็เบื่อฮะไปจ้างเอกชนอะไรทั่วๆไปอย่างเงี้ยมันก็เบื่อปัญหาตรงนี้มากกว่า
เบื่อคือเบื่อไปตามช่าง
ครับ เบื่อตามช่างเบื่อต้องโอ้ หลายๆ
ครับ
คนที่มีประสบการณ์ทางนี้แล้วจะรู้ว่าจะเจอปัญหานี้ทั้งนั้นก็เลยหันมาลองใช้บริการ
ครับ ครับ
ของบริษัท
อื
ดูบ้างนะครับนะ
ม คือ
ใครก็ว่าให้เขารับผิดชอบแทนเราในด้านนี้ <laughs> อย่างนี้แล้วกัน
ครับ คือปัญหาหลักเลยคือปัญหาเรื่องช่างทิ้งงานนี่แหละแล้วทีนี้นะครับ
ครับ
พอเลือกใช้บริการกับเราแล้วนะครับก็คือคิดว่าปัญหาต่างๆเนี่ย คือเราแบ่งคือบริษัทเนี่ยแบ่งเบาภาระให้ได้เป็นยังไงบ้างครับเพราะ
ก็ในระดับหนึ่งนะครับคือเราถ้าเรามีปัญหาทางด้าน
ครับ
เทคนิคเองหรือทางด้าน
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เราก็สามารถปรึกษาหรือว่าคุยกับทางบริษัทได้นะครับให้เขาเคลียร์ให้เราอะไรต่ออะไรพวกนี้นะครับ
ครับ ครับก็จะมีโฟร์แมน
มีโฟร์แมน
คุณเนมเนาะ
นะครับ
คุณเนมก็
เข้ามาดูหน้างานให้อะไรให้หรือมีปัญหาอะไรก็ติดต่อเขา
ครับผม
นะครับเขาก็จะเคลียร์ให้อะไรมันก็ทำให้เรา
ครับผม
หมดปัญหาพวกนี้ไป
ครับ
นะครับแม้กระทั่ง
ขอบคุณจริงครับครับ
สเปค ต่างๆที่เรา
ครับ เพิ่มเติม
เพิ่มเติมหรือว่าทำมาแล้ว
ครับ
เราไม่ถูกใจอะไรเงี้ยเราขอแก้ขอปรับอะไรเงี้ยเราก็
ครับ ครับ
ราบรื่นดีไม่มีปัญหาอะไร
ครับ
ครับ
ครับผมแต่ผมอะผมเรียนตามตรงคือเวลาทำงานพวกเนี้ยก็อยากจะบอกกับคุณผู้ชมเลยว่างานก่อสร้างไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่มีปัญหาอยู่แล้ว
เข้าใจฮะผมเข้าใจตรงนี้ผมเข้าใจว่าผมก็เคยเป็นวิศวกรมาอะไรมาเนี่ยฮะก็รู้ว่างานพวกนี้มันถูกสร้างด้วยมนุษย์ด้วยคนเพราะนี้มันก็ขึ้นอยู่กับคุณภาพของแต่ละคนในการทำงานมันก็ต้องมี
ยังไง ครับ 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 ใช่ครับ
error บ้างอะไรบ้างบางครั้งเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็ต้องอยู่ที่ว่า
ครับ
เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
นะครับ
ก็เป็นงานเรียกว่างาน handmade แหละเนาะ
งาน handmade ใช่สรุปคืองาน
ครับ
handmade แหละมันก็ต้องมี
ครับ
ครับ
ไม่ได้แบบประกอบจากโรงงาน
ไม่ปั๊มมาขึ้นรูปจากเครื่องจักรอย่างนั้นอย่างนั้น
ครับ
สเปคเดียวกันหมดมาตรฐาน
ครับผม
นะฮะอันนี้งานพวกนี้มันเป็นงาน
ครับ
handmade อย่างที่คุณว่า
ก็บริษัทก็
ครับ
ช่วยเจ้าของบ้านอย่างเต็มที่เนาะ
ครับ ครับ
ครับผม
ก็ช่วย support ไปได้ฮะแก้ปัญหาต่างๆพวกนี้ไปนะครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายรีวิวข้างหลังต่อ
ครับ ครับ ก็ฝากนิดนึงก็
ครับ
บริการหลังการขายอยู่ในช่วงประกันอย่างเงี้ยถ้ามีปัญหายังไงก็
ได้ครับ
ดูแลให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ยินดีครับยินดีครับหนึ่งปีเลยครับหนึ่งปีหลังจากวันที่
นะครับ ครับนะช่วยดูแลให้หน่อย
ส่งมอบงานเลยครับ
ครับครับ
ไม่ต้องห่วงครับก็ถ้ามีน้ำรั่วนี่
ครับก็ฝากไว้
แจ้งได้เลยครับ
ได้ครับ
ก็คือเร็วสุดก็คือ1 วันช้าสุดก็คือไม่เกิน3 วันแต่ถ้า
ได้
ฤดูฝนจริงๆก็คือถ้าวันไหนฝนตกนะครับถ้ามันรั่วจริงวันนั้นอาจจะไม่ได้เก็บงานเพราะว่าต้องรอฝนหยุดตกก่อน
งานนี้เข้าใจครับ เข้าใจครับเพราะว่าตอนผมทำนี่ก็เจอฝนเหมือนกัน
ครับผม เจอฝนเหมือนกัน
ช่วงฝนปลายมันปลายฝนก็จริงแต่ฝนปีนี้มันมา
อ๋อ ครับ ครับ
ช่วงปลายฤดู
มานาน ครับ
นะครับก็เจอฝนเจออะไร
แล้วเจอรั่วบ้างไหมครับตอนที่ทำ
ก็ช่วงท่วนทำก็มีบ้างฮะใหม่ๆก็มีบ้างเขาก็ จ้างเขาก็ไปปรับแก้ให้
ครับ ปรับแก้แล้ว
ปรับแก้ให้อะไรให้
ครับผม
ครับ
ครับผม
ครับพอดีโชคดีอย่างพอดีได้เจอฝนพอดีมุงหลังคาเสร็จอะไรเสร็จ
ครับได้ทดสอบเลย
ได้ทดสอบฮะสองครั้งแล้วฝนมาสองครั้งด้วยก็เลยได้ทดสอบแล้วในระดับหนึ่งนะฮะ
ครับ ครับ
จะถามว่าฝนมันเยอะไหมมันก็ไม่เยอะทีเดียวก็อยู่ระดับปานกลางนี่ถ้าเราก็ต้องดูอีกฤดูแล้วว่าถ้าฝนหนักๆเนี่ย
ยินดีครับ
นะก็
รับประกันผ่านคลิปนี้ไปเลย
จะผ่านไหม
ยินดีครับยินดีครับ
ครับครับ
ไม่ต้องห่วงนะครับเรื่อง น้ำรั่วเนี่ยมันเป็นปกติอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นงานที่ต่อออกจากตัวบ้าน
ครับ อือฮึ
ดังนั้นมันจะมีเขาเรียกว่ารอยต่อเนาะที่เป็นการต่อออกไป
ใช่ใช่ ครับ
โอกาสรั่วผมตอบตรงว่ามีแต่หลังๆอะครับทางบริษัทก็พยายาม ดูแลให้ดีที่สุดตอนที่ส่งงานนี่แหละเราไม่อยากจะให้มันรั่วเลยเพราะว่าถ้ามันรั่วแล้วเนี่ยเราจะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มอย่างน้อยคือครั้งแรกเลยคือเราเสียเวลาละ เราเสียค่าน้ำมันรถเสียค่าของเสียค่าช่างดังนั้นถ้าไม่ให้รั่วจะดีที่สุดอันนี้คือผมบอกกับลูกน้องทุกคนเลย
ครับ ครับ ครับก็ฝากไว้แล้วกันตรงเนี้ยนะคือจุดขายของบริษัทคุณเหมือนกันตรงเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยบริการหลังการขายเนี่ย
ยินดีครับ ครับ ยินดีครับ
นะสำคัญคนจะ เรียกใช้บริการคุณขนาดไหนมันอยู่ตรงนี้เหมือนกันตรงนี้ก็คือ
โอเคครับ
อีกผลงานหนึ่ง
ครับผมยินดีครับขอบคุณจริงๆครับได้ครับเดี๋ยวผมขอไปถ่ายหลังบ้านก่อน
นะครับอีกผลงานหนึ่งนะครับ เอ่อ โอ้เดี๋ยวเชิญครับเชิญ
ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้เอาเป็นว่าเอาไว้อีกคลิปหนึ่งดีกว่าผมว่าระยะเวลาค่อนข้างนานเดี๋ยวคุณผู้ชมจะเบื่อนะครับถ้าใครอยากดูหลังบ้านจริงๆเดี๋ยวผมจะถ่ายอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ขอแยกไปเป็นอีกตอนนึงเลยเป็นตอนพิเศษเลยนะครับก็คือเป็นตอนที่สัมภาษณ์เจ้าของบ้านนะครับแบบ เรียวๆแบบจริงๆเลยนะครับไม่ได้มีการเตรียมกันก่อนเลยนะครับต้องบอกว่าไม่ได้เตรียมกันมาก่อนเลยใช่ไหมครับ
ครับ
<laughs> คุยกันแบบก็คือเราก็อยากจะให้ได้ข้อมูลที่แบบออกมาแบบจริงๆแล้วกันนะครับถ้ายังไงอยากดูห้องครัว ติดตามอีกคลิปหนึ่งคลิปนี้ขอเป็นคลิปที่สัมภาษณ์ท่านเจ้าของบ้านอย่างเดียวเลยนะครับงั้นเราลาไปพร้อมกันขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ